เราจะมาทำคันเร่งให้นิ่มกว่าเดิมนะครับกับ Mercedes-Benz 124 รถรุ่นนี้ยังใช้สายคันเร่งอยู่นะ เราก็ถอดไอ้แผงกันเนี่ยออกมาก่อนมันใช้น็อตยึด2ตัวเอง นี่ ลำบากลำบนเหลือเกิน นะฮะเนี่ยสายคันเร่ง เราก็ถอดสปริงออกมา แค่นี้แหละมันเกาะอยู่ข้างบนน่ะ เนี่ยแล้วเราก็เอาสปริงออกมาแต่นี้ผมดึงจนมันย้วยแล้วไง แล้วมาดูต่อที่ห้องเครื่องนะคุณเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมเฮ้ยมึงไปถอดสปริงตรงคันเร่งทำหาอะไรวะอย่างนี้ไม่อันตรายสายคันเร่งมันจะค้างไหมให้ดูนะอันนี้สปริงคันเร่งตรงแป้นคันเร่งนับ1ตัว นะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็ จะมาติดตรงลิ้นปีกผีเสื้อเลยใช่ไหมสายคันเร่งสายคันเร่งอันนี้มา แม่งมาข้างเครื่องเว้ย มันยังไม่ไปดึงตรงลิ้นปีกผีเสื้อนะ เห็นสปริงไหม เนี่ย เห็นสปริงไหมสปริงตรงคันโยกอีก1ตัว นะ อ้าวยังไม่พอ อันนี้สปริงตรงลิ้นปีกผีเสื้ออีก1ตัว สปริงตรงคันโยกข้างๆอีก1ตัวอีกเดี๋ยวโยกให้ดู เดี๋ยว เนี่ย แล้วถามว่า สปริงทั้งหมดมีกี่ตัวคันสำหรับรถคันนี้ แม่งล่อ4ตัวโอ้โห คุณก็คิดดูเอาเองแล้วกันว่า สปริงทั้งหมดแม่งมี4ตัวมันจะแข็งไหมรถญี่ปุ่นมีแค่สปริงต้นทางก็คือแป้นคันเร่ง1ตัวแล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้ออีก1ตัวเป็น2ตัวสำหรับรถที่ยังใช้สายคันเร่งรุ่นเก่าอยู่นะ เห็นไหมแล้วคุณผมพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> หาข้อสนับสนุน แล้วบอกว่า แล้วถ้าคนญี่ปุ่นบอกว่ารถญี่ปุ่นไม่แพ้ชาติใดในโลกคุณคิดว่าเขาสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำไหมก็สามารถพูดได้ แล้วอันนี้คุณจะบอกเอ้ยหลักวิศวกรรมเยอรมันมึงไปรู้ดีกว่าวิศวกรเยอรมันได้ไงคุณก็ช่วยตอบผมหน่อยดีว่าทำไมรถญี่ปุ่นมันถึงมี สปริงคันเร่งแค่2ตัวแล้วไอ้นี่แม่งมีทำหาแล้วตั้ง4ตัวกูก็ไม่เข้าใจกับแม่งเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้ เล่าประสบการณ์ที่เป็นหนูทดลองนะ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าถอดออกหรอกก็เลยเอาสปริงมาดึงให้มันย้วยก่อน เห็นไหม ดึงให้มันย้วยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่มัน ก็ดีขึ้นหน่อยนึงแต่ก็ยังแข็งกว่าคันเร่งรถญี่ปุ่นอีก ก็เลยเฮ้ยถอดออกแม่งเลยลองดูมีปัญหาไงก็ค่อยกลับเข้าไปใส่ที่เดิม ก็เฮ้ยแม่งโอเคละก็เลยมานำเสนอวิธีนี้นะฮะ ก็ มาอธิบายเพียงเท่านี้ก็ลองไปทำดู ถ้าคุณรู้สึกกังวลหรือยังไง คุณก็เอาสปริงเกาะเข้าไปเหมือนเดิมก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรรถก็ไม่ช้ำไม่มีปัญหาอะไรก็เหมือนเดิม นะสำหรับใครที่กลัวว่าเอ้ยคันเร่งมันค้าง ไอ้สายคันเร่งมันค้างอ่ะมันเกิดจากสายแม่งเก่าแค่นั้นเอง นะ แล้วเงี้ยมันเก่าก็จริง เราก็ทดลองเงี้ยดูเห็นดึงกึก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  เนี่ยมันยังลื่น ยังดุกดิกได้อย่างฉับไว ก็ยังไม่เป็นไร แต่ถ้ามันรู้สึกเปิดๆไม่โอเคก็ถอดสายมาหรือมานั่งเอาน้ำมันหยอดทีละนิดหยอดทีละนิดเข้าไปอ่ะแค่นั้นเอง นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกขอบคุณครับ